Sowon Podcast For Your Best Life เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ที่เรา
ปากบางทำปากกระจับได้ไหม ปากจะปิดไม่สนิทหรือเปล่า ปากกระจับเป็นอีกหนึ่งการทำศัลยกรรมที่ได้รับความนิยมมานานอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ด้วยการผ่าตัดตกแต่งเนื้อบริเวณริมฝีปาก ทั้งส่วนบนและล่างให้ได้รูปสวยงามรับกับใบหน้า แต่เราก็ได้ยินหลายคนพูดว่าคนที่มีเนื้อปากน้อยไม่ควรทำปากกระจับเพิ่ม เพราะเสี่ยงปากปิดไม่สนิท ในเรื่องความเสี่ยงที่หลังผ่าตัดจะปิดปากไม่สนิทต้องตอบว่าจริงค่ะ แต่ไม่จริงทั้งหมดเพราะคนที่มีเนื้อปากน้อยจะทำให้ปากกระจับได้ยาก มีโอกาสปิดปากไม่สนิทสูง แต่ก็สามารถตัดแต่งทรงให้สวยดูคมชัดขึ้นได้นะคะ เพียงแต่ต้องเลือก Clinic และคุณหมอที่เก่งจริงๆ สามารถออกแบบทรงกระจับให้คนไข้แต่ละคนได้อย่างเหมาะสม และที่สำคัญต้องตัดแต่งเนื้อปากออกอย่างพอดี ไม่มากจนเกินไป เพื่อให้ทรงกระจับคมชัดเข้ารูป และยังมีความอวบอิ่มของเนื้อปากไว้ได้มากที่สุด ดังนั้นต่อให้เป็นคนปากบางก็อย่าเพิ่งเสียใจ คิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ทำปากเลยนะคะ คุณก็สามารถมีปากกระจับสวยๆเป็นธรรมชาติได้ เพราะปากที่มีกระจับสวยนั้นไม่จำเป็นต้องตัดเนื้อปากออกจนบางเฉียบ แต่เป็นปากที่เหมาะสมกับใบหน้าของคุณอย่างเป็นธรรมชาติต่างหาก และส่วนใหญ่คุณหมอมักจะแนะนำให้ทำปากกระจับควบคู่กับเทคนิค lift graft ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้หลังจากทำปากกระจับที่ช่วยเสริมให้มุมกระจับดูหวาน มี volume อวบอิ่ม ไม่บางเฉียบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และลดโอกาสปากกระจับคลายตัวภายหลัง เพื่อลดข้อจำกัดเรื่องปากบางไปด้วย แต่ต้องพูดตามตรงว่ามันก็มีเคสที่ปากบางมากจริงๆ คุณหมอประเมินแล้วว่าไม่ควรผ่าตัดเพิ่ม เพราะอาจเสี่ยงปิดปากไม่สนิท ก็จะแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์เพื่อปั้นทรงกระจับ และทำให้ริมฝีปากดูอวบอิ่มยิ่งขึ้นทดแทนสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำปากกระจับที่ไหนดี ทางโซวอนคลินิกพร้อมให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อช่วยประเมินความต้องการออกแบบทรงปากให้สวยเป๊ะ และเป็นธรรมชาติรายบุคคล เพื่อมอบความมั่นใจให้คุณกลับไปด้วยความใส่ใจจริงค่ะ